ชุดนี้ซ้อนสาม แถมไม่ใส่หมวกกันน็อก ดูสิไหนไม่ใส่หมวกกันน็อกซ้อนสาม ช่วงวัยวุ่นวาย จับคู่ กำลังวุ่นวายกันค่ะ บินบินบางตัวก็บินหาคู่
ซ้อนสามผิดกฎหมายนะจ๊ะซ้อนสามเนี่ย ซ้อนสามซ้อนสอง อุดสามเลย
ตอนนี้อยู่ในช่วงวัยว้าวุ่น บินโฉบไปโฉบมาหาคู่ตัวที่ไม่มีคู่บินนะคะ ตัวที่ได้คู่แล้วเขาจะนิ่งๆเนี่ยกำลังวุ่นวายเลยจ้ะ วุ่นวายเลย บินหาคู่ให้เจอนะ ดูดูดูมาเกาะกล้อง
พวกนี้ก็นอนอาบแดด
เกาะกล้องเกาะหัวอยู่ตอนเนี้ยเต็มเลยตอนเนี้ย
อาบแดดบนชายหาดเลยล่ะ
เอาไป แต่ ควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ไป
นอนอาบแดดจ้า
หาคู่ไม่ได้ก็บิน บินหาคู่ไว้ว้าวุ่นแล้วตอนเนี้ย วุ่นวายมาก ดูบินบินบินหาคู่ สังเกตที่ทรายมีหลายรูและแสดงว่านางลงไปไข่แล้วนะคะ รูห้องต้องป้อง ต้องป้อง บางตัวลงไปไข่แล้วนะจ๊ะ ไหนลุงพลสั่งมาผิด เป็นอาหารปลานะคะชนิดผงปลาตัวเล็กๆแต่ละตั๊กแตนเขาก็เล็มกินกันอยู่นะกินดีดี นี่กำลังกินอาหารนะคะ อาหารปลาชนิดผง พากันขุดกินพี่น้อง ลุงพงจะสั่งแบบเม็ดมาแต่ สั่งผิดมาเป็นผง แต่ก็กินอยู่นะคะ อาหารปลาเพิ่มโปรตีนช่วงที่เขา จะวางไข่ มีตัวอ้วนหางตึงๆทั้งนั้นเลย ในกระบะนี้ เห็นรูเยอะแล้วค่ะ ลงไปไข่แล้วนะคะ ตัวนั้นขึ้นนอนตายเองแมงอยู่ในบ้าน กินดีดีอาหารปลา กินดีกว่าหญ้า นี่เป็นหญ้าขน หญ้าขนที่เอามาเลี้ยงกระต่ายอ่ะกระต่ายก็กินตั๊กแตนก็กิน ก้นนางเป่งๆทั้งนั้นเลย นอนอาบแดด อย่าลืมนะคะเพิ่มโปรตีน ช่วงวัยเจริญพันธุ์ อาหารปลา